เสียงฟ้าฮ้องเล็บๆๆสวัสดีครับลุงพรออนไลน์ มาพบพี่พ่อน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นา ออกมาอยู่นามื้อนี้เนาะ กะ ย้อนโรคโควิดน่ะเนาะปิดร้าน มาลีอยู่ไฮ่อยู่นา อ่ามื้อนี้อยู่บ้านเอ่อออกมาอยู่นาค่ำนี่เนาะก็เลย ถือโอกาสอุ่นข้าว ไปกินบ้านนำเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตของคนทงคนทาเนาะ นึ่งข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาเพราะว่าอยู่ไฮ่อยู่นาก็มีอุปกรณ์พร้อมอยู่ นะครับ อ่าก็มีเป็ดมีไก่ล้อมรอบอยู่ตามนี้ล่ะ นะครับกำลังอุ่นข้าวนะครับอุ่นข้าวเย็นไปกินบ้าน เดี๋ยวลุงพรพาเบิ่งไก่ตัวหนึ่งเนาะตัวนี้ลุงพรมักๆเพราะว่า ไก่ตัวนี้หุ่นดีหุ่นงามเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวลุงพรสิพยายามเอากล้องจับให้เบิ่งเนาะ แปลกแต่ว่าอ่าสีดำหลายเนาะ คอดำอกดำ ก็บ่รู้คือกันว่าช่วงปีใหม่หรือช่วงนั้น มาขนสิเหลืองสิงามบ่นะครับผม นี่กำลังขึ้นมาอืม ขึ้นมาให้ถ่ายใกล้ๆจั่งซี้ได้ไหม ไก่ตัวนี้ลักษณะดี หุ่นเพรียวหุ่นงามดี ไปแล้วเนาะ ที่อยู่ให้ถ่ายโดนๆแหน่ก็บ่ได้ เจ้าจิน ลูกชายกำลังสิเจียไก่เนาะ ตอนนี้กำลังสิเจียไก่เนาะเอิ้นไก่มากินเหยื่อ <coughs> เดี๋ยวจักหน่อยลุงพรสิ ยกกล้องไปทางพุ่น เดี๋ยวลุงพรสิซูมกล้องไปสู่เบิ่งเนาะ ลูกชายกำลังเจียไก่อยู่ เดี๋ยวจักหน่อยลุงพรสิยกกล้องให้พุ่นล่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ซุ่มเนี่ยเป็นไก่แม่สาวเนาะไก่น้อย กำลังใหญ่เป็นสาวน้อยเนาะ นี่หลายตัวอยู่ รออีกจักเดือนสองเดือนก็สิเริ่มไข่กันแล้วนี่เซิ่งไข่กันแล้ว นี่เป็นไก่อ่ากำลังใหญ่ขึ้นมากำลังเป็นสาวน้อยเนาะ เดี๋ยวลุงพรสิยกกล้องขึ้นไปอยู่ ไปถ่ายใกล้ๆสิพี่สนองเบิ่งเนาะ เอาบาดนี้ มาถ่ายใกล้ๆสู่พี่สนองเบิ่งเนาะ ละไก่ สาวน้อยรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ อันตัวนี้น้อยอีหลีนี่นี่นี่ซ้ำอยู่ใกล้ๆแม่ซ้ำปั่นนี่ บ่ค่อยหลายเนี่ย เห็นอยู่ประมาณสองตัวบ่นะครับน่าสิมีรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นน้อยลงไปถัดไปถัดไปสินะ แต่ว่ามันโตนกันหลายโพดช่วงนี้ อ่า ไก่น้อยออกมาก็ บ่ค่อยยั่งเนาะยั่งแม่ละตัวสองตัว สามตัวสี่ตัวนี่ล่ะ นี่ก็ มาถ่ายใกล้ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ไก่น้อยตัวนี้หลงแม่เนาะฮ้องเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่ตามนี่แหละนะ อันนี้เป็นไก่แม่พันธุ์เนาะที่ลุงพรจงไว้ ถ้าเฮ็ดพันธุ์เนาะ ออกลูกออกเต้ามาแต่ง่ายๆอยู่เดียวนี้ล่ะเนาะซุ่มนี่ล่ะ ก็เริ่มสิทยอยออกไปแน่แล้วเนาะกินอาหารแน่แล้วก็ สิออกไป เดี๋ยวมาทางนี้เบิ่งก่อน พี่น้องท่านใดที่กำลังติดตามช่องลุงพรอยู่ในขณะนี้ก็ อย่าลืมเด้อครับเด้อให้กำลังใจลุงพรเนี่ยนะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กด ไลค์นะครับนิ้วโป้มือนะยกโป้มือขึ้นไปแว่นะครับผม ก็ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องลุงพรนะครับผม อยากไล่เสียงไก่น้อยตัวนี้เนาะ ฮ้องกวนเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่ บ่เศร้าจากเที่ยยัง จักไปอยู่ไสแม่เพิ่นก็ได้แล่นหาอยู่นี่หลายรอบแล้วยังบ่เห็นแม่อยู่ อีกจักหน่อยลุงพรก็สิได้จบคลิปแล้วเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับอย่าลืมเด้อกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ซอยลุงพรนำแน่นะครับผม นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม อีกจักหน่อยลุงพรก็จะหยุดคลิปแล้วนะครับเบิ่งต่ออีกจักหน่อยหนึ่งนะครับผมนี่ไก่ตัวเนี่ย ฮ้องกวนอยู่นี่นะ นี่ครับไก่ตัวหนึ่งเป็นไก่แม่สาว ออกดำไหลกันนี่ไก่ตัวนี้ก็เลยเป็นสาวน้อยเนาะกำลังขึ้นมา ออกดำไหลไก่ตัวนี้ก็ งามอยู่งามไม่รูปแบบหนึ่งนะครับนี่อีกม้วนหนึ่ง นะครับผม นี่ไก่น้อยหนุ่มน้อยกำลังขึ้นมาใหม่รุ่นเดียวกันแหละกับไก่แม่ตัวนั้น เนาะ ช่วงท้ายๆคลิปมันนี่ รู้สึกว่าไก่ขันดีดีเนาะขันทีขันอ่าดูขึ้นเนาะ แต่ตัวนั้นขันแน่ตัวนี้ขันแน่แต่ลุงพรก็จับบ่ทันเนาะบ่ได้แนมว่าตัวใดกำลังสิขันอยู่บ่ได้ไว้กล้องใส่ เอาละครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะลุงพรก็สิขอ จบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม ก็ขอสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับที่ให้กำลังแรงใจในการติดตามรับชม ช่องลุงพรนะครับผม ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สวัสดีครับผม